บทที่ 2 ความลับฉบับง่าย ไมเคิล เบอร์นาร์ด แบ็คเวธ เราอยู่ในจักรวาลที่มีกฎเกณฑ์แน่นอน ตายตัว อย่างเช่น กฎแห่งแรงโน้มถ่วง ถ้าคุณตกตึกไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีหรือเลว ก็ต้องตกกระแทกพื้นอยู่ดี กฎแห่งการดึงดูดเป็นกฎธรรมชาติ ไม่เข้าใครออกใคร ไม่จำเพาะเจาะจงบุคคล เช่นเดียวกับกฎแห่งแรงโน้มถ่วง กฎนี้ทั้งแน่นอนและแม่นยำ ดร.โจ วิเทล ทุกอย่างรอบตัวคุณในช่วงชีวิตขณะนี้ รวมทั้งสิ่งที่คุณไม่ชอบใจด้วย ล้วนเป็นสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามา ผมรู้ว่านี่จะเป็นคำพูดที่คุณไม่อยากได้ยิน และอยากเถียงผมว่า ฉันไม่ได้ดึงดูดให้รถเกิดอุบัติเหตุสักหน่อย ฉันไม่ได้ดึงดูดให้ลูกค้ารายนี้มาจุกจิกจู้จี้กวนใจฉัน และฉันก็ไม่ได้ดึงดูดหนี้พวกนี้ด้วย และผมก็จะตอบคุณไปตรงๆเลยว่า ใช่ คุณนั่นแหละ ที่ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาเอง นี่เป็นแนวคิดที่เข้าใจยากที่สุด แต่เมื่อคุณยอมรับแนวคิดนี้ได้แล้ว คุณจะเปลี่ยนไปทันที คนที่ได้ฟังความลับส่วนนี้เป็นครั้งแรก มักนึกถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากในคราวเดียว และไม่อาจเข้าใจได้ที่ผู้คนมากมายเช่นนั้นจะดึงดูดตัวเองเข้าไปหาเหตุการณ์นั้นพร้อมๆกันได้อย่างไร แต่ถ้าพิจารณาด้วยกฎแห่งการดึงดูดแล้ว คนเหล่านั้นจะต้องมีคลื่นความถี่เดียวกันกับเหตุการณ์นั้นๆ นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาคิดถึงเหตุการณ์นั้นๆเสมอไป แต่หมายความว่าความถี่ของคลื่นความคิดของพวกเขาเข้ากันกับคลื่นความถี่ของเหตุการณ์นั้น ถ้าใครที่เชื่อว่าตนเองอาจมีสักวันที่ต้องไปอยู่ผิดที่ผิดเวลาโดยไม่มีอำนาจควบคุมเหนือสภาพการณ์ภายนอกใดๆ การคิดถึงความหวาดวิตก การพลัดพราก และการไร้พลังอำนาจแบบนี้ หากปล่อยให้ครอบงำนานเข้า ก็จะดึงดูดคนเหล่านี้เข้าไปอยู่ผิดที่ผิดเวลาในที่สุด ตอนนี้คุณมีทางเลือกแล้ว คุณอยากจะเชื่อว่านี่เป็นเรื่องของเคราะห์กรรมและสิ่งเลวร้ายอาจเกิดกับคุณได้ทุกเมื่อหรือเปล่าล่ะ คุณอยากจะเชื่อว่าตัวเองมีโอกาสที่จะไปอยู่ผิดที่ผิดเวลากระนั้นหรือ คุณอยากจะเชื่อว่าตัวคุณไม่มีอำนาจควบคุมสถานการณ์ใดๆเลยใช่ไหม หรือคุณอยากจะเชื่อและรู้ด้วยว่าประสบการณ์ชีวิตของคุณในกำมือคุณเอง และมีแต่สิ่งดีๆเท่านั้นที่จะเกิดขึ้นได้ในชีวิตคุณ เพราะนั่นเป็นวิธีคิดของคุณ คุณมีทางเลือกและไม่ว่าคุณจะเลือกคิดอะไร สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นประสบการณ์ชีวิตของคุณ ไม่มีอะไรกลายมาเป็นประสบการณ์ชีวิตของคุณได้ ถ้าคุณไม่เรียกหาสิ่งนั้นด้วยการคิดถึงมันไม่เว้นวาย บ๊อบ ดอยล์ คนเราส่วนใหญ่ดึงดูดอะไรต่างๆโดยอัตโนมัติ เราเพียงแต่นึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจควบคุมใดๆ ความรู้สึกนึกคิดของเราเกิดขึ้นและดำเนินไปเองโดยอัตโนมัติ และดังนั้นทุกอย่างจึงเข้ามาหาเราโดยอัตโนมัติ ไม่มีมนุษย์หน้าไหนหรอกที่จงใจดึงดูดสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ ถ้าไม่ล่วงรู้ความลับนี้ ก็ง่ายที่จะเข้าใจว่าสิ่งไม่พึงปรารถนาเกิดขึ้นในชีวิตคุณหรือใครต่อใครได้อย่างไร ก็เพราะคุณไม่รู้และไม่เข้าใจพลังสร้างสรรค์อันยิ่งใหญ่ของความคิดน่ะสิ ดร.โจ วีเทล ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณได้ฟังเรื่องนี้ คุณอาจรู้สึกว่า อ้าว งั้นฉันก็ต้องคอยตรวจสอบความคิดตัวเองตลอดเวลาน่ะสิ แบบนี้ฉันจะทำไม่ไหวแน่ ระยะแรกดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น แต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสนุกด้วย ความสนุกในเรื่องนี้ก็คือ มีทางลัดไปสู่ความสำเร็จนี้หลายทาง และคุณจะต้องเลือกทางลัดที่เหมาะกับตัวเองที่สุด ลองอ่านต่อไป แล้วคุณจะรู้ว่าทำได้อย่างไร มาร์ซี ซิมอฟ นักเขียน นักพูดระดับนานาชาติ และผู้นำกระบวนการเปลี่ยนชีวิต เป็นไปไม่ได้ที่เราจะตรวจสอบทุกๆกระผีกความคิดของตัวเอง นักวิจัยบอกว่า คนเราคิดได้วันละประมาณ 60,000 เรื่อง คุณพอจะนึกภาพออกไหมว่า การพยายามควบคุมความคิดทั้ง 60,000 เรื่องนั้น มันเป็นงานที่หนักหนาสาหัสเพียงใด แต่โชคดีที่มีวิธีง่ายกว่านั้น นั่นคือใช้ความรู้สึก ความรู้สึกจะบอกเราว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ บทบาทของความรู้สึกนั้นสำคัญยิ่ง ความรู้สึกของคุณคือเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพที่สุดที่จะช่วยคุณสร้างชีวิต ส่วนความคิดนั้นคือปฐมเหตุของทุกอย่าง สิ่งอื่นใดทั้งปวงที่คุณประสบพบพานในโลกนี้ก็คือผล รวมทั้งความรู้สึกของคุณด้วย ทุกๆอย่างมีต้นตอบ่อเกิดอยู่ที่ความคิดของคุณเสมอ บ๊อบ ดอยล์ อารมณ์คือของขวัญล้ำค่าที่บอกให้เรารู้ว่าตัวเองกำลังคิดอะไร ความรู้สึกจะบอกคุณอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าคุณกำลังคิดอะไร ลองนึกถึงตอนที่จู่ๆคุณก็รู้สึกใจหายวาบ อย่างเวลาที่ได้ยินข่าวร้าย ความรู้สึกปั่นป่วนมวนท้องจะเกิดขึ้นในทันใด นี่ไงล่ะ ความรู้สึกของคุณจะเป็นสัญญาณบอกคุณทันควันว่า คุณกำลังคิดอะไร คุณจะต้องรู้ตัวว่ารู้สึกอย่างไร และปรับตัวให้เข้ากับความรู้สึกนั้นๆ ก็เพราะว่านั่นเป็นวิธีอันรวดเร็วที่สุดที่จะรู้ว่าตัวคุณเองกำลังคิดอะไร ลิซ่า นิโคล คุณมีความรู้สึกสองชุดคือ ชุดความรู้สึกที่ดี กับชุดความรู้สึกที่แย่ ที่คุณรู้ว่าสองชุดนี้ต่างกันก็เพราะว่า ชุดหนึ่งทำให้คุณรู้สึกดี ในขณะอีกชุดทำให้คุณรู้สึกแย่ ความเครียด โกรธ เกลียด หรือความรู้สึกผิด ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ทำให้คุณรู้สึกเข้มแข็ง มีพลังอำนาจใดๆ นั่นเป็นความรู้สึกประเภทแย่ ไม่มีใครบอกคุณว่าคุณกำลังรู้สึกดีหรือแย่ เพราะคุณเป็นคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าตอนไหนตัวเองกำลังรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วคุณรู้สึกอย่างไร ลองถามตัวเองดูซิว่าฉันกำลังรู้สึกยังไง คุณหยุดนิ่งและตั้งคำถามนี้กับตัวเองได้วันละหลายๆครั้ง และขณะที่ถาม คุณจะรู้ตัวมากขึ้นว่าตัวเองกำลังรู้สึกอย่างไร เรื่องสำคัญที่สุดที่คุณควรรู้ก็คือ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะรู้สึกแย่และมีความคิดดีๆไปด้วยกันในเวลาเดียวกัน นั่นเป็นการฝืนกฎ เพราะความคิดคือต้นเหตุของความรู้สึก ถ้าคุณกำลังรู้สึกแย่ นั่นก็เพราะว่าคุณกำลังมีความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ความคิดของคุณจะกำหนดคลื่นความถี่ของคุณ และความรู้สึกจะบอกคุณทันทีว่าคุณกำลังอยู่ในคลื่นความถี่ไหน เมื่อคุณรู้สึกแย่ คุณก็กำลังอยู่ในคลื่นความถี่ที่ดึงดูดสิ่งแย่ๆเพิ่มเข้ามาอีก กฎแห่งการดึงดูดจะต้องตอบสนองด้วยการส่งภาพแย่ๆ และสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกแย่กลับมาหาคุณมากขึ้น ขณะที่คุณรู้สึกแย่ แถมยังไม่พยายามปรับความคิดให้รู้สึกดีขึ้น ก็เหมือนคุณกำลังประกาศว่า ขอให้ฉันได้เจอเรื่องที่จะทำให้รู้สึกแย่อีกหลายๆเรื่องเถอะ ส่งมาเดี๋ยวนี้เลย ลิซ่า นิโคล ในทางกลับกันคุณก็มีอารมณ์ด้านที่ดีและความรู้สึกดีๆเหมือนกัน และคุณจะรู้ตัวได้เพราะอารมณ์ความรู้สึกนั้นๆจะทำให้คุณรู้สึกดี ทั้งความตื่นเต้น ความสุข สดชื่น ความซาบซึ้งหรือความรัก ลองนึกภาพดูสิว่าถ้าอารมณ์ความรู้สึกประเภทนี้เกิดขึ้นกับคุณทุกวัน คุณจะสุขแค่ไหน แล้วเมื่อคุณปลื้มกับความรู้สึกดีๆเหล่านี้ คุณก็จะดึงดูดความรู้สึกดีๆ และสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกดีเข้ามาหาตัวเองมากยิ่งขึ้น บ๊อบ ดอยล์ เรื่องนี้ง่ายมากจริงๆ ตอนนี้ฉันกำลังดึงดูดอะไรอยู่ อ้าว ก็ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงล่ะ ฉันรู้สึกดี งั้นก็ดีแล้วล่ะ จงรู้สึกอย่างนั้นต่อไปนะ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะรู้สึกดีขณะกำลังคิดอะไรแย่ๆ ถ้าคุณรู้สึกดีนั่นเป็นเพราะคุณกำลังคิดเรื่องดีๆ นี่ไงล่ะ ที่เราบอกว่าคุณมีได้ทุกอย่างที่คุณต้องการในชีวิตอย่างไร้ขีดจำกัด ขออย่างเดียว คุณต้องรู้สึกดี ลองคิดดูดีๆนะ แท้จริงแล้วสิ่งที่คุณปรารถนาก็มีแค่นี้เอง ใช่ไหมล่ะ กฎแห่งการดึงดูดนี้ตอบโจทย์ได้หมดจริงๆ มาร์ซี ซีมอฟ หากคุณรู้สึกดี คุณก็กำลังสร้างอนาคตไปในทิศทางเดียวกับความปรารถนาของคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกแย่ คุณก็กำลังสร้างอนาคตไปในทิศทางที่ผิดไปจากความปรารถนาของคุณ ทุกย่างก้าวในชีวิตประจำวันของคุณ กฎแห่งการดึงดูดจะคอยทำหน้าที่อยู่ทุกๆวินาที อะไรก็ตามที่เราคิดและรู้สึกกำลังสร้างอนาคตของเรา วันนี้ถ้าคุณรู้สึกกลัวหรือกลุ้ม คุณก็กำลังชักนำความรู้สึกเดียวกันนั้นเข้ามาในชีวิตมากขึ้นอีกตลอดทั้งวัน เวลาที่คุณรู้สึกดีแสดงว่าคุณต้องกำลังคิดเรื่องดีๆอยู่ เพราะฉะนั้นคุณมาถูกทางแล้ว และกำลังส่งกระจายคลื่นความถี่อันทรงพลัง ซึ่งกำลังดึงดูดสิ่งดีๆที่จะทำให้คุณรู้สึกดีกลับมาหาคุณมากขึ้น จงฉวยโอกาสในยามที่คุณรู้สึกดี และเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆเอาไว้ จงรับรู้ว่าขณะที่คุณรู้สึกดี คุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวเองมากขึ้นอย่างเต็มพลัง ทีนี้ลองก้าวต่อไปอีกขั้น จะเป็นอย่างไรถ้าความรู้สึกของคุณนั้นที่แท้แล้วเป็นสารที่ส่งมาจากจักรวาลเพื่อบอกคุณว่าคุณกำลังคิดอะไร แจ็ค แคนฟิลด์ ความรู้สึกของเราเป็นกลไกการตอบสนองที่คอยบอกเราว่าเรามาถูกทิศทางแล้วหรือยัง ตอนนี้เราอยู่บนเส้นทางหรือออกนอกเส้นทางไป อย่าลืมว่าความคิดของคุณคือปฐมเหตุของทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณคิดอะไรอยู่ในหัว สิ่งนั้นจะถูกส่งออกไปในจักรวาลทันที แล้วความคิดนั้นก็จะถูกดูดเข้าไปติดกับอะไรอะไรที่มีคลื่นความถี่เหมือนกัน ดุจเดียวกันกับแม่เหล็ก จากนั้น ภายในไม่กี่วินาทีก็จะส่งคลื่นความถี่ที่อ่านได้กลับมายังคุณ โดยผ่านความรู้สึกของคุณ หรือพูดอีกแบบก็คือ ความรู้สึกของคุณคือการติดต่อสื่อสารจากจักรวาลกลับมาหาคุณเพื่อบอกคุณว่า ขณะนั้นคุณกำลังอยู่คลื่นความถี่ใด ความรู้สึกของคุณนี่แหละคือกลไกการสะท้อนกลับของคลื่นความถี่ของคุณ เมื่อคุณรู้สึกถึงความรู้สึกดีๆ ก็เท่ากับว่าจักรวาลกำลังติดต่อกลับมาบอกคุณว่าคุณกำลังคิดอะไรดีๆอยู่นะ เช่นเดียวกัน เวลาที่คุณรู้สึกแย่ คุณก็จะได้รับการติดต่อกลับจากจักรวาลว่าคุณกำลังคิดอะไรแย่ๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้สึกแย่ นั่นก็คือการติดต่อกลับจากจักรวาล ซึ่งส่งสัญญาณเตือนถึงคุณว่า ระวังอันตราย เปลี่ยนความคิดเดี๋ยวนี้ คลื่นความถี่ที่อ่านได้เป็นลบ ปรับความถี่ใหม่เสีย จะเริ่มนับถอยหลังสู่การเกิดขึ้นจริงแล้ว ระวัง ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกแย่ๆ หรืออารมณ์ไม่ดี จงรับฟังสัญญาณเตือนจากจักรวาล ในชั่วขณะนั้น คุณกำลังขัดขวางสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองไม่ให้เข้ามาหาคุณ เพราะว่าคลื่นความถี่ของคุณตอนนี้เป็นคลื่นลบ จงเปลี่ยนความคิดและนึกถึงสิ่งที่ดีเข้าไว้ และเมื่อความรู้สึกดีๆเริ่มเข้ามาคุณก็จะรู้ได้ เพราะว่าคุณได้เปลี่ยนตัวเองไปอยู่ในแถบคลื่นความถี่ใหม่แล้ว และจักรวาลก็ส่งสัญญาณยืนยันมาในรูปของความรู้สึกที่ดีขึ้น โดยคุณจะได้รับสิ่งที่คุณรู้สึกถึงมากกว่าจะได้รับสิ่งที่คุณคิด นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนเราจึงมีแนวโน้มจะหัวทิ่มหัวตำไปทั้งวัน ถ้าตื่นเช้าลุกขึ้นมาเหยียบนิ้วเท้าตัวเองหัวทิ่ม วันนั้นทั้งวันก็จะเป็นไปอย่างนั้น พวกเขาไม่รู้ว่าแค่ปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวเอง ก็จะเปลี่ยนวันนั้นทั้งวัน และเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตได้ ถ้าคุณเริ่มต้นวันใหม่ให้ดีและรู้สึกมีความสุขเป็นพิเศษ ตราบเท่าที่คุณไม่ยอมให้อะไรมาเปลี่ยนอารมณ์คุณ คุณก็จะดึงดูดผู้คนและสถานการณ์ที่จะช่วยยึดความสุขนั้นออกไปอีก ตามกฎแห่งการดึงดูดไงล่ะ เราต่างก็เคยประสบพบเจอวันหรือเวลาที่ต้องเจอเรื่องผิดๆ พลาดๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปฏิกิริยาลูกโซ่นี้เริ่มต้นด้วยความคิดอะไรสักอย่าง ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามว่ากำลังคิดถึงสิ่งนั้นๆอยู่ ความคิดแย่ๆ อย่างหนึ่งจะดึงดูดความคิดแย่ๆ อื่นๆ เข้ามา จากนั้นคลื่นความถี่จะปรับตรงกัน จนในที่สุดก็จะเกิดเรื่องแย่ๆ ขึ้นจริงๆ แล้วในขณะที่คุณมีปฏิกิริยาต่อเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นนั้น คุณก็ดึงดูดเรื่องแย่ๆเข้ามาอีก ปฏิกิริยาของคุณจะไปดึงดูดอะไรแบบเดียวกันเข้ามาอีก และปฏิกิริยาลูกโซ่นี้ก็จะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเคลื่อนตัวให้หลุดพ้นจากคลื่นความถี่นั้นด้วยการตั้งใจ ปรับเปลี่ยนความคิดของคุณ คุณเปลี่ยนไป คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการได้ รับการยืนยันผ่านทางความรู้สึกว่า คุณได้เปลี่ยนคลื่นความถี่แล้วได้ และกฎแห่งการดึงดูดก็จะยึดคลื่นความถี่ใหม่นั้น แล้วสะท้อนคลื่นกลับมาหาคุณในรูปของภาพใหม่ๆของชีวิตคุณ ทีนี้มาดูกันว่าคุณจะใช้ประโยชน์จากความรู้สึกของคุณ เป็นตัวเร่งให้คุณได้พบ สิ่งที่ต้องการได้รวดเร็วยิ่งขึ้นได้อย่างไร คุณอาจจงใจใช้ความรู้สึกของคุณส่งคลื่นความถี่ที่มีพลังแรงยิ่งกว่าเดิมออกไป ด้วยการใส่ความรู้สึกลงไปยังสิ่งที่คุณต้องการ ไมเคิล เบอร์นาร์ด แบ็ควิธ นาทีนี้คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงก็ได้ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองรวย หรือเริ่มรู้สึกว่ามีความรักล้อมรอบตัวคุณก็ได้ ต่อให้ความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น และสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ จักรวาลจะตอบสนองธรรมชาติของบทเพลงของคุณ จักรวาลจะขานรับต่อความรู้สึกภายในที่แท้จริงของคุณ แล้วเปล่งประกาศออกมา เพราะว่านั่นคือสิ่งที่คุณรู้สึก ถ้าเช่นนั้นคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ในขณะนี้ ลองใช้เวลาสัก 2-3 อึดใจ คิดดูดีๆว่าคุณรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณไม่รู้สึกดีเท่าที่คุณอยากจะรู้สึก จงเพ่งสติสำรวจความรู้สึกภายใน แล้วตั้งใจยกระดับความรู้สึกให้ดีขึ้น ขณะที่คุณกำลังรวมศูนย์สมาธิไปที่ความรู้สึกของคุณ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะยกระดับตัวเองนั้น คุณจะมีพลังยกระดับความรู้สึกของคุณได้ วิธีหนึ่งที่จะทำได้ก็คือ หลับตาลง เพื่อไม่ให้สิ่งอื่นใดมารบกวน เพ่งพิจารณาความรู้สึกภายในตัวคุณ แล้วยิ้มสัก1 นาที ไมเคิล เบอร์นาร์ด แบ็ควิธ เรื่องนี้ฟังดูเหลือเชื่อ แต่เมื่อเราเริ่มเปิดใจรับได้ ผลที่เกิดขึ้นนั้นน่าอัศจรรย์นัก เพราะนั่นหมายความว่าในชีวิตไม่ว่าเราจะคิดจนเกิดสิ่งใดในชีวิตเราไปแล้วก็ตาม เราแก้สถานการณ์ได้ด้วยการปรับเปลี่ยนสำนึกของเรา คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใดก็ได้ เพราะคุณเป็นผู้ที่เลือกความคิดของคุณเอง และเป็นผู้ที่รู้สึกถึงความรู้สึกของคุณ เราสร้างจักรวาลของตัวเราเองในทุกขณะจิต ดร.โจ วิเทล ข้อที่สำคัญจริงๆ คือคุณต้องมีความรู้สึกที่ดีก่อน เพราะความรู้สึกที่ดีนี้คือสิ่งที่ถูกส่งออกไปในรูปของสัญญาณสู่จักรวาล และเริ่มดึงดูดสัญญาณที่เหมือนๆกันกลับเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นยิ่งคุณรู้สึกดีเท่าไหร่ คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ช่วยให้คุณรู้สึกดีมาได้มากขึ้นเท่านั้น และทำให้คุณยกระดับตนเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆได้ บ๊อบ พรอคเตอร์ เมื่อคุณรู้สึกแย่ รู้ไหมว่าคุณเปลี่ยนความรู้สึกนั้นได้ในพริบตาเดียว เปิดเพลงเพราะๆฟังสิ หรือร้องเพลงเองก็ได้ ทำแบบนั้นจะช่วยเปลี่ยนอารมณ์ของคุณ หรือไม่ก็ลองนึกถึงสิ่งที่สวยงามเช่น ทารกตัวน้อยๆ หรือใครสักคนที่คุณรักอย่างแท้จริง แล้วนึกถึงสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆ รวมศูนย์ความคิดอยู่กับสิ่งนั้น ปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากความคิดนั้น ผมรับรองว่าคุณจะเริ่มรู้สึกดีขึ้น จดรายการกุญแจลับที่พร้อมใช้ใกล้มือคุณ คำว่ากุญแจลับ นี้ฉันหมายถึงสิ่งดีๆ ที่เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้ในพริบตา ซึ่งอาจเป็นความทรงจำสุดประทับใจ เหตุการณ์ในอนาคต เรื่องตลก แหล่งธรรมชาติ คนที่คุณรัก หรือเพลงโปรดของคุณ แล้วหยิบรายการกุญแจลับนี้มา เลือกใช้ในยามที่คุณเกิดอารมณ์โกรธ หงุดหงิด หรือไม่สบายใจ แต่ละรายการที่คุณจดไว้จะช่วยเปลี่ยนอารมณ์คุณได้ในภาวะต่างๆกัน เพราะฉะนั้นถ้าอย่างหนึ่งไม่ได้ผลก็ให้ลองอีกอย่างหนึ่งดู ใช้เวลาปรับศูนย์ความคิดแค่นาทีสองนาที ก็จะเปลี่ยนความรู้สึกและเปลี่ยนคลื่นความถี่ของคุณได้แล้ว